สวัสดีค่ะ Yui in Lund นะคะ วันนี้จะพามาดู odlingslott นะคะ ที่เป็นสวนที่เราเช่าสำหรับปลูกผักค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมสวนต่างๆนะคะ ว่าเป็นยังไงเริ่มกันด้วยด้านหน้าเลยค่ะ ที่เป็นสวนสวยของเรานะคะ ด้านหน้าสุดนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ที่เขาชอบปลูกกับหินนะคะ ที่แบบว่ามันสามารถทนแล้งได้เยอะๆค่ะ อันนี้ได้พันธุ์มาจากข้างทางค่ะ ก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้เราไม่รู้ว่าชื่อว่าต้นอะไรนะคะ แต่เราชอบที่ทรงของต้นเขา แล้วก็ที่ดอกของเขาค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีสวยมาก เราเคยมีที่ระเบียงนะคะ ถ้าใครเคยดูวิดีโอของเรา เรามาจากระเบียงค่ะ แล้วก็มาลงที่นี่ ต่อมาเป็นต้นนี้ค่ะ ออกดอกสีชมพูนะคะ ต้นนี้เราก็มีที่ระเบียงเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ยินเสียงรถไฟแทรกเข้ามานะคะ เพราะตรงนี้ใกล้กับรางรถไฟค่ะ อันนี้เรามีที่ระเบียงนะคะ ถ้าใครจำได้ดอกสีชมพูเราก็แบ่งเอามาปลูกที่สวนนี้ด้วย ดอกสีเหลืองต่อไปนะคะ อันนี้เรายกทั้งหมดจากระเบียงมาเลยค่ะ ทั้งกระถางเลยแล้วก็มาลงที่นี่ งามมาก ลาเวนเดอร์ค่ะมีอยู่แล้ว แล้วก็บำรุงให้ดินเพิ่ม แล้วก็ให้ปุ๋ยเพิ่มนะคะ ปีนี้กอใหญ่สวยงามเลยค่ะ ส่วนสองต้นนี้เป็นกุหลาบค่ะ ด้านหน้าสุดเป็นกุหลาบสีเหลืองนะคะ ออกดอกแล้ว แล้วก็ต้นนี้เป็นกุหลาบสีแดงค่ะ ต่อมาอันนี้พุ่มใหญ่มาก มันมีอยู่แล้วที่สวนของเขานะคะ เราก็รักษาไว้ดอกสวยดีค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูต้นอื่นนะคะ อันนี้ประตูของเรา อันนี้มีอยู่แล้วค่ะ เราก็ปล่อยให้เขาโตมาว่าดูว่าเป็นดอกอะไร ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็น่ารักดีสีขาว ส่วนอันนี้ได้มาค่ะ ก็ได้ต้นมาสองสามต้น แล้วก็เอามาลงแล้วเขาก็แตกอีกเยอะเลย สวยงามมาก แต่ว่าเพลี้ยลงเยอะเชียว ใกล้ๆสวยนะคะ อันนี้ ดอกเล็กๆค่ะ ดอกเล็กๆ ต่อมาอันนี้เป็นแช่เล็กเอิร์ธสีขาวค่ะ ก็กระถางที่บ้านเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นสีชมพูกระถางที่บ้านเหมือนกัน ส่วนอันนี้มีอยู่แล้วที่สวนนี้นะคะ เพียงแต่ย้ายมารวมกัน ปีที่แล้วโทรมโทรมมากค่ะ ปีนี้อวบแล้ว อยากดูว่าจะเป็นดอกสีอะไรยังไง เขียก็เหมือนที่เรามีอยู่ที่ระเบียงที่บ้านนะคะ ในสวนนี้ออกดอกเยอะมาก กี่ช่อ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าช่อที่บ้านยังไม่ออกช่อเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดอก คล้ายๆดอกสีขาวเล็กๆเมื่อกี้นะคะ แต่เป็นดอกใหญ่สีอะไรจำไม่ได้ละ อันนี้เป็นฟุ้งกี่อะซิทรูน สีเหมือนมะนาวเหลืองอะค่ะ เขาจะปีนี้งามมาก อันนี้มีอยู่แล้วค่ะ ที่เราปลูกเพิ่มนะคะ ก็ทำเป็นแปลงดอกดาวเรืองค่ะ จะเป็นดอกต้นเล็กๆนะคะ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ เพราะว่าน้ำคงจะไม่ถึง แล้วก็อันนี้ซื้อมาที่ปลูกบนระเบียง แล้วก็แบ่งมาที่นี่ด้วย แล้วก็ปลูกหลายๆอย่างเพิ่มเติมนะคะ นี่เพื่อนบ้าน อ่า ตรงข้ามนะคะ เขาปลูกดอกบานชื่นแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วสวยมาก เราจะไปยืนดูของเขาแล้วแบบไปเล่าให้เขาฟังว่าเรานึกถึงต่างจังหวัดเราตอนที่เราเป็นเด็กย่าเราชอบปลูกแล้วเราก็ชอบไปเก็บดอกบานชื่นดอกบานไม่รู้เลยดอกเข็มเนี่ยค่ะมาใส่ใจการไหว้พระ แล้วเราชอบของเขามาก เราเราพยายามปลูกของเราแต่ไม่ขึ้น พอครั้งต่อมานะคะ อาทิตย์ต่อมาเรามา เพื่อนบ้านก็คือคนที่สวนใกล้ๆเนี่ยค่ะสวนตรงข้ามเรา เขาก็เลยแบ่งมาให้ใจดีมาก ได้แปลงหนึ่ง ดีใจมากเลยค่ะ เราดูว่าเป็นสียังไง เพราะเขาจะเป็นบานชื่นชั้นเดียวแต่ว่าคละสี เอ่อ โซนนี้เป็นโซนจิปาถะค่ะ เป็นดอกไม้ต่างๆ แล้วก็ตรงนี้ที่จะเห็นเป็นรั้วนะคะ ฝั่งตรงข้ามเป็นของเพื่อนบ้านค่ะ เราจะมีต้นเชอรี่นะคะ โดนเพี้ยลงแบบว่ายับเยินเลยค่ะ แล้วก็ต้องตัดแต่งกิ่ง เพราะว่าเขาบังคับให้ต้นไม้สูงไม่เกินสามเมตร แต่ของเราเขากำหนดว่าต้องให้รีบตัดนะคะหนึ่งก็คือต้นแอปเปิลนะคะ อันนี้ก็โดนตัดแต่งพุ่มเหมือนกัน แต่ว่าก็แตกพุ่มสวยแล้วออกดอกออกลูกเยอะมากเลยค่ะ นี่ ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาหกโมง เพราะปกติหกโมงที่โบสถ์จะมีตีระฆังแบบนี้ ตรงนี้ก็ไม่ไกลจากโบสถ์มากนะคะ เรารอบๆตรงนี้ก็จะเป็นบ้านพักค่ะ คนส่วนใหญ่ที่มีสวนที่นี่นะคะ บ้านพักเขาก็จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้ค่ะ เดินมาเดินไปเดินมา แต่ว่าของเราก็จะไกลหน่อยขับรถมานะคะ มาดูกระบะค่ะ เดี๋ยวจะพาดูกระบะนะคะ เหตุผลที่ว่าทำไมเรามีกระบะ เพราะว่าหญ้ามันเยอะมากค่ะ ทำไม่ไหว แล้วก็ถึงแม้จะขุดดินจะอะไรแล้วก็ตามอะค่ะ พอปลูกไปสักพักหนึ่งอะ หญ้ามันก็จะกลับมาอีกอะไรเงี้ย ก็สังเกตจากของคนอื่นนะคะ รอบๆ ก็เลยคิดว่าทำยังไงดี เราก็เห็นคนส่วนหนึ่งที่เขามีกระบะ ก็โอเค ก็เลยไปหาซื้อกระบะจากบล็อกเก็ตมาค่ะ เป็นกระบะจากของช่างนะคะ มันจะใหญ่หน่อย แล้วก็เขาเอาไว้ใส่เก็บของ แล้วเขาก็ขายในราคาถูกถูกกว่าที่ซื้อตามร้านนะคะ แล้วก็คุณภาพไม้ก็ดีด้วย ก็เลยไปซื้อมา มาทั้งหมด ประมาณเท่าไหร่ สิบห้า สิบหก อันเนี่ยแหละค่ะ ส่วนหนึ่งก็ตั้งชั้นเดียวนะคะ ส่วนหนึ่งก็ตั้งสองชั้น เราจะมาดูกันทีละกระบะเลยค่ะ มาดูกระบะแรกเลยค่ะ ขึ้นช่าย ผักชีใบเลื่อย อันนี้เป็นโคลาบีเป็นหัวกะหล่ำค่ะ ที่คนไทยมักจะนิยมนำมานำหัวมาสับแล้วก็ตำส้มตำผักบุ้งโรยทีหลังนะคะ ก็ขึ้นประมาณนี้ อันนี้เป็นถั่วค่ะ ถั่วลันเตา เราก็หยอดข้างริมริมกระบะ แล้วก็เอาตะแกรงมาให้เขาแบบนี้ เออ ก็ดีนะ เราทำเกือบทุกกระบะเลยค่ะ ที่มันได้ เป็นอีกโซนหนึ่ง แต่ก่อนเขาอยู่ในร่มค่ะ เราก็ย้ายมากลางแดดก็เลยถูกแดดเผาไปนิดนึง ก็ใช้ระยะเวลาฟื้นตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าอยู่ในร่มแล้วเพลียลงค่ะ ก็เลยย้ายออกมา ต่อมาค่ะ สตรอเบอรี่ อันนี้ได้มาจากงานแลกเปลี่ยนต้นไม้ที่สวนพฤกษศาสตร์ค่ะ แดงแล้ว สองลูกติดลูกหนึ่งอะไรแทะไปแล้วก็ไม่รู้ <laughs> แอบมาแทะได้ไงหรือแทะก่อนที่เราจะลงตะข่ายก็ไม่ทราบค่ะ ตะข่ายเราเพิ่งเอามานะคะ เพราะว่าเราเห็นเพื่อนบ้านที่เขามีสตรอเบอรี่เขามักจะติดตะข่าย แล้วเราก็ อ่ารู้เหตุผลว่าทำไมต้องติด เพราะว่าตอนที่มีลูกหนึ่งที่มันใหญ่ขึ้นมา ก็กำลังสวยเลยกะว่าโอเค เดี๋ยวจะรุ้นว่าเมื่อไหร่จะแดง กลับมาอีกรอบนกเจาะค่ะ ก็เลยนกจิกไปก็เลยต้องเอาตะข่ายมา อันนี้เป็นผักชนิดหนึ่ง เอ่อ ชื่ออะไรเอ่ย มีป้ายชื่ออยู่นะคะ อ่านไม่ออกอีก มังโกล เราชอบไปซื้อมากินตอนสมัยนู้น แล้วเอามาทำ เขาเรียกอะไร จับฉ่ายที่มันแก่ๆค่ะ พอมันแก่มากกว่านี้แล้วใหญ่กว่านี้ค่ะ เก็บมาแล้วก็เอาไปทำจับฉ่าย เห็นไหมคะว่าขนาดมีกระบะแล้วอ่ะ หญ้ามันก็ยังมา แล้วก็นี้ผักชีเวอร์วังอลังการ อันนี้คือแน่นมากนะคะ เก็บไปหลายรอบแล้ว แจกด้วย กินไม่ทัน ออกดอกแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเก็บ ส่วนอันนี้เป็นหอมค่ะ ที่เห็นเป็นรอยรูๆนั่นคือไม่ใช่สัตว์อะไรนะคะ <laughs> ตัวเราเอง ไม่ใช่นกหรืออะไรมาคุย ตัวเราเองค่ะ เก็บไปฝากเพื่อน มีหญ้าแทรกขึ้นมาค่ะ มันทะลุมาจากข้างล่าง เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะรื้อแล้วก็ปูผ้าเพื่อกันไม่ให้หญ้ามันทะลุขึ้นมานะคะ เดี๋ยวดูต่อไปก่อนค่ะเป็นราสเบอร์รี่
ต่อมาค่ะ
ถ้าเดาไม่ผิดมันมีสองชนิด เราไม่รู้ชนิดไหนเป็นชนิดไหน แต่ด้วยความที่ว่ามันขึ้นอยู่ทั่วๆไปในสวนเรา เราก็เลยจับมาแบบรวมๆกันอยู่ในโซนเดียว แล้วก็ตั้งเสาเพื่อที่จะกั้นไม่ให้เขาล้มออกมา ตอนนี้ยังไม่ได้ทำที่กั้นนะคะ ก็จะเห็นส่วนหนึ่งที่ว่าเขามีลูกแล้ว แล้วก็เริ่มแดงแล้ว อีกส่วนหนึ่งตรงนี้ น่าจะเป็นแบบว่าราสเบอร์รี่ที่ออกช้า ส่วนหนึ่งก็จะเป็นราสเบอร์รี่ที่ออกลูกเร็ว เป็นซัมเมอร์ เนี่ยค่ะ เขาแดงแล้วเก็บได้แล้ว อันนี้น่าจะเป็นแบบช่วงไปแดงช่วงนู้นเลย เกือบๆ หรือในช่วงของ ฤดูใบไม้ร่วงไปเลย ทรงนี้คิดว่ามันจะมีโซนหนึ่งเห็นไหมคะ ที่เขาไม่ ไม่ออกดอก ไม่ออกลูก มันไม่ใช่ต้นเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยแหละ ด้วยความเร่งรีบ ก็จับรวมกันทั้งหมดเลยเป็นโซนเดียว ต่อไปค่ะจะเป็นโซนของกระบะทั้งหมดนะคะ จะเห็นว่า ดิน ตรงพื้นดินเนี่ยจะมีหญ้านะคะ แล้วดินแข็งมาก แข็ง แข็งสุดๆ แข็งมาก เรา เอาหญ้าออกไม่ไหว <laughs> แล้วก็คือขุดไม่ไหวจริงๆ ต่อให้ขุดแล้วอ่ะ อย่างเมื่อกี้นี้ที่เราไปดูกระบะผักชีอ่ะ คือตรงนั้นคือเราขุดแล้วเคลียร์ดินแล้ว อ่า เคาะเอารากที่มันฝังอยู่ใต้ดินออกแล้ว มันก็ยังมีอีกอะค่ะ มีหญ้าทะลุขึ้นมา อีก เราเลยคิดว่าโอเคลงทุนกระบะแล้วเราก็คือปลูกเท่านี้พอ ก็เหมือนเดิมค่ะ มุมของกระบะก็ตรงนู้นก็จะตั้งเป็นถั่วลันเตา เราก็ตั้งตะแกรงให้เขาต้นใหญ่มาก มันสูงเกินตะแกรงแล้วอะไม่รู้ทำไง ไม่คิดว่ามันจะสูงขนาดนี้ โอเคมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็นตระกูล เหมือนกระหล่ำคะน้าทั้งหมดเลย อันนี้เป็น หัวกระหล่ำค่ะ นี่เริ่มมีแววแล้วค่ะเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นหัวกลมๆขึ้นมา แถวละปลูกแถวนึง แล้วตรงนี้เป็นคะน้าค่ะ ต่อมาเป็นคะน้า อันนี้เป็นหัวกระหล่ำ คะน้า กวางตุ้ง มาเป็น เกรินโคล มันแน่นไปนิดนึงไหม มันก็เลยแบบว่าออกเหลืองๆ ยังไม่ได้เก็บกินเลยค่ะ ทดลองปลูกปีแรก อันนี้เป็นบริสโคล มันจะเป็นกระหล่ำน้อยๆค่ะ ที่แบบกระหล่ำน้อยๆ ลูกเท่าลูกปิงปองอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่มันจะมีมาเยอะมากในช่วงคริสต์มาส ลองปลูกดูค่ะว่าจะเป็นดอกสวยงาม
ค่ะเป็นยังไง
ต้นใหญ่โตมโหฬารมหึมา คือแบบ มันฝรั่งค่ะ จะกินหัว ตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าจะได้กินหัวไหม เพราะว่าเหมือนพลังงานมันขึ้นมาเป็น ใบกับดอกต้นใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬารกว่าเพื่อนบ้านทั้งปวง สูงมากค่ะ ต่อมาค่ะ กระบะนี้ก็มีถั่วเหมือนกัน เอาเกินตะแกรงไปแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ต้นใหญ่มาก เดี๋ยวขอคิดวิธีก่อน กระบะนี้โทรมแล้วเพราะว่าเก็บไปแล้วและโดนเพลี้ยด้วย อันนี้เป็นผักชี ดีนนะคะ ผักชีลาวไหม ตรงที่แหว่งไปนี่คือถอนไปกินนะคะ แล้วก็เพลี้ยลงด้วย อันนี้ปลูกทีหลัง มันไม่โต มันหยิกไปเลยเพลี้ยลง แล้วอันนี้สลัดคือเก็บไปนับครั้งไม่ถ้วนแจกแล้วด้วยอะไรด้วย ถั่วหวาน ถั่วลันเตาอะไรประมาณนี้ค่ะ ใหญ่โตมโหฬารมาก มันเกินแล้วอะ เกินตะแกรง ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ เพื่อนบ้านยังไม่สูงขนาดนี้เลย อันนี้เป็นกระบะผักชีหอมจิปาถะค่ะ แล้วก็แอบมีอันนี้กระเทียมป่า ผักชีหยิกๆ ขึ้นช่าย ผักชีหยิกๆหมดเลย แล้วอันนี้ผักชี อีกชนิดหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นผักแป้น เขาเรียกอะไรอ่ะ ผักแป้น อันนี้เป็นเบอร์รี่อะค่ะ เรดดาวินแบร์ไอ้ลูกสีแดงๆ และก็ได้ของแถมมาที่รั้วคือเป็นกุหลาบค่ะ ลุ้นอยู่ว่าเป็นสีอะไร ไม่หมดค่ะ ใบยักษ์มาก ไม่ใช่คะน้านะคะ เหมือนคะน้ามาก มันคือบริซิโคลค่ะ ไอ้กระหล่ำน้อยๆที่บอกค่ะ ที่มันเป็นเหมือนลูกปิงปองอะ อยากรู้มากมันจะออกมาเป็นท่าทางยังไง คือคิด คิดไม่ออกค่ะว่าเขาจะออกมาเป็นยังไงตอนนี้ คือเขาใหญ่มาก แบบนึงนะคะ ใหญ่โตมาก จนมาปิดอันนี้แล้วว่าผักขม ผักขมของทางนี้ที่เราอยากจะกินใบ จะรอดไหม อันนี้เขาเรียกอะไรคะ ผักกาดขมเหรอคะ ก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อค่ะ ได้เม็ดมาก็ลองดูก็อร่อยดีนะคะ กินสดกับเอาไปผัด กับเส้นมาม่า เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไร อันนี้คือเก็บไปแล้วนะคะ มันงามมาก แล้วก็โตมาก แล้วเราไม่ได้ถอนต้น เราหักยอดไป แล้วมันก็จะแตกอีกก็จะกินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นมันฝรั่งค่ะ ขุดดินขึ้นมานะคะ ขุดยากมากตรงนี้ รดน้ำอยู่นานมาก กว่าจะขุดได้มันแข็งมาก รดน้ำทิ้งไว้ รดกับดินทิ้งไว้ทิ้งไว้จนมันแบบขุดได้ค่ะ ฝนไม่ตก มันก็เลยแข็งมาก พอขุดได้ก็เลยปลูกมันฝรั่งที่เหลือนะคะ เพราะว่าซื้อมันฝรั่งมาสองถุงแล้วไม่รู้ว่ามันฝรั่งเขาไม่ได้ปลูกแน่นมากอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยปลูกมันฝรั่งเยอะมากปีนี้ ต่อมาอีกมุมนะคะ ก้านเปรี้ยวค่ะ ต้นใหญ่โตมาก มีอยู่สองต้น เราก็ได้เพิ่มมาอีกต้นหนึ่ง ใบมันใหญ่มากค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ตรงนี้ก็คือมีปลูกชีลาว ปลูกขึ้นช่าย ปลูกอะไรเงี้ยค่ะ คือต้องถอนหนีเขาหมดเลย เพราะว่าเขากินที่เต็มกระบะ ส่วนตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมได้ เหมือนกับเขาชอบในร่มไหมคะ อันนี้ ที่อยู่ในกระบะเมื่อกี้เนี้ยกลางแจ้งสุขภาพไม่ค่อยดี แต่ว่ามันอยู่ตรงนี้สุขภาพดีกว่า แต่ว่า โอ้ย หนอนเริ่มมากินแล้วค่ะ ตรงนี้ดูสุขภาพดีกว่ามากเลยในกระบะกลางแจ้ง ตรงนี้เราก็ปลูกในกระบะเหมือนกันนะคะ เพื่อให้มันเป็นสัดส่วนค่ะ และก็ เลี้ยงหญ้าด้วย อันนี้จะมีแบล็คเบอร์รี่นะคะ เป็นแบล็คเบอร์รี่ที่ไม่มีหนามค่ะ มีอยู่แล้วในที่นี้ก็รักษาไว้ เห็นไหมคะนี่จะมีต่างๆ มีกระเทียมป่า มีอะไร มีผักชีลาว แต่ว่ามันไม่งามค่ะ เพราะว่าแสงมัน อ่า ไม่ถึงตอนเช้า เพราะว่าต้นแบล็คเบอร์รี่บาง แล้วก็เพลี้ยลง ก็เลยถอนส่วนใหญ่ออกไปนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ต้นหนึ่งนี้เพื่อทดลองว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง อันนี้โรสแมรี่หรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ เขาเรียกอะไรไม่รู้ เป็นของสวี ก็เก็บไว้ค่ะ เผื่อใครจะกิน ไปฝากเพื่อนๆได้ นี่สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นมะเขือเทศ ได้มาจากงานแลกเปลี่ยนต้นไม้ค่ะ ลองปลูกดูว่าจะเป็นยังไง อ่า บางอย่างเราทานได้ บางอย่างเราก็ทานไม่ได้นะคะ แต่เราอยากปลูกดูเพื่อดูว่าเป็นยังไง ปลูกแล้วดีไหม แล้วก็เก็บไปฝากเพื่อนๆค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังค่ะ หลังจากตรงนี้ไปก็จะเป็นทางรถไฟนะคะ ที่ได้ยินเสียง ตรงนี้ดอกสวยมาก นี่ก็เป็นบรรยากาศที่สวนของเรานะคะ ปีนี้เวอร์วังอลังการมาก ตอนนี้หกโมงแล้วก็ยังร้อนนะคะ ต้องมาหลังหกโมงค่ะ มาก่อนนี้นี่ไหม้แน่ๆ เพื่อนบ้านก็เริ่มทยอยมาค่ะ มารดน้ำกันนะคะ บางคนก็ติดเหมือนบ้านเราที่เรียกว่าสปริงเกอร์ค่ะ บางคนก็ใช้แบบฝักบัวทีละอัน บางคนก็ใช้สายยางของเราใช้สายยางนะคะ เก็บกวางตุ้งค่ะ ได้กำหนึ่งแล้วยังไม่หมดเดี๋ยวจะเก็บอีกนะคะ เอาไว้ไปผัด เราไม่ได้มาสวนทุกวันนะคะ มาแบบสองวันครั้งวันเว้นวันแล้วแต่สภาพอากาศค่ะ ก็จะมาเก็บไปทีเยอะๆเลยค่ะ สวยงามมาก สลัดที่เก็บได้นะคะ ก็จะเลาะใบล่างๆไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ปล่อยต้นไว้ เรื่อยๆนะคะ เก็บกินได้เรื่อยๆเลยค่ะ วันนี้กะว่าจะปลูกเพิ่มเลยนะคะ ต้นนี้แหละค่ะ ผักกาดอันนี้เนี่ยแหละ ชอบกิน กินแรกๆไม่ค่อยชอบค่ะ พอกินไปบ่อยๆก็ โอเคชอบมากขึ้น แล้วก็กินกับส้มตำอร่อยดี ที่ชอบมากที่สุดก็คือที่เอาไปผัด กับ พวกเส้นต่างๆอะค่ะ แล้วก็กิน โอ้อันนี้ก็คือเหมือนแบบ หนอนเริ่มมารบกวนแล้วค่ะ เดี๋ยวจะทดลองดูค่ะว่าจะปลูกได้นานสัก แค่ไหนนะคะ ถึงเดือนไหนต้นนี้ เก็บผักชีค่ะ เก็บมาหอบหนึ่งเลยนะคะ กำใหญ่มาก เดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็ตัดรากเก็บแล้วก็ บางส่วนก็จะไว้กินนะคะ แล้วก็บางส่วนก็จะตัดๆแล้วก็แช่แข็งค่ะ เอาไว้ใส่เวลาที่จะปั่นน้ำจิ้มหรือว่าเอาไว้หมักอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าลองทำแล้วมันโอเคอยู่ ก็เลย ทำมาเรื่อยๆนะคะ เก็บอันนี้ด้วยเลยค่ะ เกลื้อนโคล อันนี้ เอาไปหั่นแล้วก็ลวกน้ำทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ไปผัดราดหน้า บางคนถ้าไปทำกินเลยอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าบางคน ไม่ชอบรสชาติขมของมันนะคะ วิธีการก็คือ อ่า ลวกในน้ำเดือดแป๊บหนึ่งอะค่ะ แล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็ไปทำกิน ก็อร่อยดีค่ะ แทนคะน้าได้เลยดีมาก ดูบรรยากาศกว้างๆของตรงนี้นะคะ โอเคค่ะ เราก็รดน้ำต้นไม้เนาะ เก็บผักถอนหญ้า ดูตรงนั้นตรงนี้นิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็แดดร่ม ลมตกแล้ว กำลังเย็นสบายเลย เดี๋ยวจะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ได้ดูกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับการติดตามรับชมนะคะ จาก Yui in Lund ประเทศสวีเดนค่ะ สวัสดีค่ะ